โช กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะ กับลุงมานีชูใจแล้วก็น้องกีตาร์สุดหล่อ นะครับอ้าวเดี๋ยวเฮ้ยมันไกลไปปะเนี่ย เดี๋ยวซูมเข้ามานิดหนึ่งนะครับทุกคนโอเค นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกีตาร์ลุยกันให้ดูนะครับกับการลงแรง เล่นเดี่ยวนะครับ ชึบมา ไป ตึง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 
แตก เลยท่านผู้ชม
คลิปนี้ในระหว่างที่อัดไปนะครับพี่มานีกลัวอย่างเดียวครับ กลัววิดีโอมันหยุดเองอัตโนมัตินะครับ เพราะอยู่ๆมันก็จะตัดเองไม่รู้เป็นไรนะครับ แล้วก็ภาพมันอาจจะซูมเป็นบางครั้งนะครับมันจะโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างก็ ขออภัยอย่าว่ากันด้วยนะฮะก็นี่ให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ step การตั้งแล้วก็ step การเซตปุ่มทุกอย่างนะครับ ใครที่เล่นเก่งอยู่แล้วก็ ไม่ว่ากันเหมือนเดิมนะใครที่ ยัง เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ ดู เอาไว้เอาไว้เป็นแนวทางเหมือนได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นโชว์อะไรนะครับแต่ว่า อยากจะให้ดูแนวทางเฉยๆนะครับตอนนี้เก็บไปกี่คิว
สองคิวจ้ะจ้ะ
อ่าสองคิวนะจ๊ะ ดูกันไปนะครับ อาจจะมองไม่ค่อย ชัดนะครับเพราะว่าถ้าพี่เอากล้องไป ไปใกล้มากเดี๋ยวไปบังลูกตา น้องต้านะ ก็จะต้องดูได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือแบบดีสุดแล้วนะ ไหนลองซูมเข้าไปสิมันจะเป็นยังไง จืดดีไหมดีไหมประมาณนี้ได้ไหม โอเคนะครับทุกคนนี่นะฮะ นี่คือซูมเข้าไปใกล้มากแล้วนะครับ แบบเห็นนิ้วเห็นมือกันแบบโอ้โห เห็นกันรูขุมขนกันเลยทีเดียว อัดไปอัดไปคลิปนี้น่าจะจบที่ประมาณสิบนาทีนิดๆนะครับ น่าจะกว่าด้วยนะ
สิบนาทีหรือสิบห้านาทีประมาณนั้น
น่าจะประมาณสิบห้าเลย นี่ครับทุกคน
ขณะนี้เหมือนจะเจอตัวอยู่ข้างหน้า สองตัวตัวโน้นกับทางนี้ค่ะฮะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
มันวิ่งมาตามตอนไหนก็ไม่รู้นะ
อย่าบอกนะว่ามันเป็นพวกกันเห็นเห็นเห็นไหมครับตรงกล่องครับนั่นแหละครับมันมันมันรู้แล้วครับมันรู้ครับ
โน่นกับนี่ มันไม่รู้ว่าหนูอยู่นี่เอาละ ตัวนู้นก็วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
มันมันไม่รู้ว่าอยู่แต่ว่ามันได้ยินเสียงครับเมื่อกี้มันก็เลยหยุด หยุดหาตำแหน่งครับ เอาครับเอาครับ แอปแอ ทุกคนใจเย็นใจเย็นเราจะเงียบเงียบ มันไม่รู้ครับมันวิ่งไปข้างหน้าครับ เนี่ยทุกคนครับกล้องมันไม่ซูมนะฮะพี่มานีก็จับโฟกัสยากครับ แม่ แตกเรียบร้อยครับ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
นี่นะครับเก็บเสียงครับได้ผลนะ เรียกครับอันนี้คือเรียกเลยฮะ อันนี้เรียกแล้วครับไปสามนะ ตูมกับระเบิดอุ้ยนึกว่ามีกับระเบิดในบ้านอุ้ยพี่มานีจะหัวเราะให้ อ้าวครับไม่ไม่รู้จะเอามุมไหนให้ดูครับ เอาแบบไม่
อาจิโกโก้
เอาแบบประมาณนี้แล้วกันครับเมื่อกี้มันไกลไปครับ เอาครับนี่ครับทุกคน มุมนี้แล้วกันครับ
มันวิ่งไปไหนไม่รู้นะท่านผู้ชม คาดว่ามันน่าจะอยู่บนป้อม เปล่า
ก็คืออย่างที่บอก ถ้าเกิดไปอัดวิดีโอ หน้าจอของเครื่องต้าเล่นต้าจะกระตุกนะครับก็เลยต้อง ต้องใช้วิธีนี้นะครับ มันก็เลยแบบแน่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าลืมนะครับ
คนดูหกคนคิวสามครัว
ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ลูกต้ากับพี่มานีด้วยนะครับ
กอซ่าหรือสกา
เวลาเล่นอ่ะน้องดูนะครับนี่เขาไม่ได้อยู่เฉยนะครับเขา ถึงเขาจะเก็บของดูนิ้วดูนิ้วซ้ายเขาก็จะวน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 ป้องกันหัวหลุดนะ นี่คือเขาเล่นจนชินชำนาญแล้วนะครับ ประสบการณ์เขาทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าเขาโดนมาเยอะครับเก็บของแต่ไม่ได้หมุนเนี่ย หัวแตกเฉย นี่ครับ
โอ้ยแหลกโอ้ยแหลกมากๆเลย นี่
แหลกมากๆเลย นี่ อีกต่างหาก อ่าครับโดนครับโดนครับ
มันจะมีตัวอยู่ข้างหลังไหม ไหนวะ
มาแล้วครับ
ไหนปะ
สาดกระสุนเข้ามาครับเมื่อกี้
อยู่ใส่วะ
ไม่รู้ครับ ยังไม่เห็นตัวครับ
อ๋อ
เจอแล้วครับ โดนไปหนึ่งเมตร อยู่คนละเหลี่ยมอะ
อ่า
เอาครับ
ขณะนี้มันก็อยู่ข้างหน้าเรานะคะท่านผู้ชม
อือดูเสียง เสียงลูกพี่มานีมันจะมีหลายเสียงนะครับน้องๆ
นั่นน่ะ
อือหือ
ตัวมันก็อยู่ข้างหน้าเรา เรายิงไปได้แค่นี้ เราก็เอาแค่นี้เราก็รอมัน ขณะนี้มันก็หน้าด้านออกมาแล้ว อันนี้ อันนี้
สแนปเขาเรียกสแนป นี่ไอวอลมันเยอะครับ ฟ้าบขึ้นไปเจออีกตัวเปล่า แม่ยังไม่เจอครับ โอ้โหไม่ค่อยชัดนะฮะน้องๆเดี๋ยวพี่ ขอหุบ ขอหุบเอาปกติเอาปกติครับปกติ
เจ็บนะ เจ็บนะ
ขอชัดๆครับขอชัดๆนี่ครับนี่ครับโอ้ยโอ้ย เปิดไอวอลครับเปิดไอวอลครับ ไปใกล้ๆแล้วครับตอนนี้ เปลี่ยนตำแหน่ง หลังกล้องครับหลังกล้อง ระเบิดย้อยไปหนึ่งลูกกดดันครับ ระเบิดแฟลช วิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่น เชี่ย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 เข้าไปหาหลังต้นไม้ฟับ
ตุ้มตุ้ม
โดนแล้วครับ หงายท้องขี้ไปฮะ ดูเลือดครับยาจะหมดตัวครับเข้าบ้านครับแล้วก็หาใต้บันไดพันยาครับ
ลุงมานีลุงบอกให้เล่น เอ็ม สิบสี่ เอ้ยลุงบอกให้เล่นกอซ่า แต่เราพบ
เอ็ม สิบสี่
เราควรจัดดีไหม
ไม่มีของแต่งไหมล่ะ
มี
มีก็เล่นดีครับ
ครับ
ถ้ามีลั่นรัวก็จัดดีครับ ถ้ามีถ้า เอ็ม สิบสี่ แล้วมีลั่นรัวจัดเลยครับ เพราะมันยิงหนักกว่ากันเยอะครับสามเมตรแตก
ครับครับครับ
อ่า ตอนนี้ก็ พี่มานี่เอาโฟกัสประมาณนี้นะครับน้องๆอาจจะไม่ค่อยชัดน้องๆก็ไปขยายหน้าจอกันดูเอาหน่อยแล้วกันนะฮะ
เจอตัวอีกแล้วน่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน
มันอยู่บนพื้นดินนี่แหละไม่งั้นก็
คักทุย
อยู่บนต้นไม้
โอ้ย ทางนู้นก็มี
หรือว่ามันจะอยู่ใต้ดิน
ทางนี้ก็มา
อ่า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  เกมที่แล้วนี่ต้าเจอ วี เอส เอส แบบเล่นโหดมากครับ อ่าโอ้ย กดดันกดดันแล้วก็กดดันแล้วก็เรียบร้อยนะครับอันนี้คือวงด้วยนะ วงกินด้วยนะครับ อ่า
ทำไมเรายิงมันไม่ตาย
อันนี้เราพลาดนะเลือดมันเหลืออยู่ ไม่
น้อยเดียว สามเจ็ด
อ่า อันนี้ก็คือถึงจะแพ้หรือจะยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่มานีไม่ได้ อัดคลิปวิดีโอเฉพาะการชนะนะครับ จะแพ้หรือชนะก็อัดมาให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับก็ เต็มที่แล้วนะครับอ่าเต็มที่แล้วครับเดี๋ยวดูบวกเท่าไหร่ บวกหรือลบวะ
บวกยี่สิบ
อ่าบวกยี่สิบนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับอ้าวต้าลาท่านผู้ชมก่อนลูก
อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมในคลิปลงมานี้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากมากครับสำหรับวันนี้ขอละตัว
bye bye นะครบนอนหลับฝันดีรักษาสุขภาพกันด้วียนะครั
ก่อัน สวัส ด คร บ
บ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับปรอมแหมอยากให้มันได้สิบนาทีครับเหลืออีกสามสิบวิ
บาย บาย
ไปดู damage ตาที่แล้วหน่อยครับ damage ตาที่แล้วครับเท่าไหร่ เก็บไปได้เท่าไหร่สามมั้ง ใช่ไหมฮะ สามคิวว่าเปล่า โชะ เชะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่นะขอดูนิดนึงนะฮะ
สามหรือสี่ไม่ดู
ดู damage หน่อยเอามาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อยครับเออ
ไป กดไป
ดู damage หน่อยครับโจ๊ะ
สถิติการเล่น สี่คิว
นี่ครับ damage พันสี่ป่ะ
พันสี่สามห้า
อ่านี่ครับโอ้โหนะฮะ
เท่ากับเกมนี้เลย
โอ้โหมันสะท้อนแสงนะครับได้ที่หนึ่งแล้วก็ได้ที่สองแล้วก็ได้ที่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะครับทุกคนก็มีลบมีบวกนะครับอ่าไม่มีใครจะชนะไปได้ทุกเกมนะครับคนเก่งก็จะต้องมีเก่งกว่านะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมครับ นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่มานีด้วยนะครับบ๊ายบาย